สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันกับเกม One Armed Robber นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะไม่ได้มาทำอาหารแบบคลิปก่อนๆแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาปล้นกันบ้างนะครับผมทำอาหารแล้วมันไม่รุ่งนะครับผมก็เลยต้องมาปล้นกันบ้างนะครับผม โอเคนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะไปปล้นที่คฤหาสน์คนรวยกันนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเรามากับเอ่อเพื่อนอีกสองคนนะครับผมก็คือเอ่อกัปตันคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือมีพอตอีอีมาด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เฮ้ ย
สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ของช่องเรานะครับผมพอดีว่าอีกสองคนเขาไม่ว่างนะครับผมติวเตอร์กับเอ่ออะไรอัมบัตเตอร์โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มขโมยกันเลยดีกว่า let's go ลืมเลยดิ
สามสองหนึ่ง เย้
โห ไม่ต่างไม่ต่างกันเลย
เมาเลยว่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต setting แป๊บนึง
เมาโคตรเร็วเลย เหมือนกันเหมือนกัน โอเคได้ละ โอเคปืนแล้วก็ต่อไปต้องหยิบอะไรไปนะ
โอเคดูง่ายขึ้นแล้ว
สว่าน ใช่ไหม
สว่านอันนี้คือแบบบางประตูต้องใช้อะ
คือคือเราเล่นยังไงเนี่ยคือผมเข้ามาแบบเล่นไม่เป็นอีกแล้วนะ
เพราะ
ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ
ไปเห็นไอ้ที่มันวางที่เป็นปืนปะกดกดคลิกกดคลิก
แบบเลือกปืนได้เลย
ปืนมันเนี่ย
มา
เฮ้ย
นั่นแหละ เอ
เอาสว่านใส่เอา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 อุปกรณ์ใส่ถุงนี้ไปก่อน แล้วค่อยแล้วค่อยเอา
ต้องเอาอะไรไปบ้างอะ
เอาไขควงเอาไขควงใส่มาไขควงใส่มา
แล้วคือเปลี่ยนเป็นมืออ่ะ โหต้อง
เรื่องนะเรื่องนะ
สว่านก็ได้นะจริง
นี่ โอเค วันนี้เรามีหัวหน้าเป็นคุณกัปตันเหมือนเดิมนะเป็นหัวหน้าทีมการปล้นของเราในการปล้นครั้งนี้ ต้องสำเร็จ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้
พี่พี่กัปตันเขาเป็นอันนี้ professional
ใช่เขาเป็นแบบ professional ทั้งขโมยทั้งทำอาหารเขาก็คือมือหนึ่งนะ
เฮ้ย
โอ้ยยามยามยาม
ๆเห็นเห็นยามปะเห็นยาม
ลากหัวลากหัว
ไอ้เห็น
โอ้ยมีคนตื่นตัวมีคนตื่นตัวมีคนมีคนรู้มีคนรู้
นะครับเดี๋ยว เราต้องถือ เราต้องถืออุปกรณ์นะครับเอาแล้ว
มีคนรู้มีคน
เราต้องย่องไหม
อะไร
อุ้ย
เอ้า
ไม่ไม่ต้องละไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้ว
สวยแล้วอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าของพวกเขาแบบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่ายิงประชาชน
เอาประชาชนเหรอวะนะ
ไม่สน
ประชาชนเหรอเอ้ากูขอโทษ
โจรมันก็ต้องกาดหมดไม่สนลูกใครอยู่แล้วป่ะอ๋อ
เอออย่า
แล้วก็แค่ไปขโมย
รีเฟกรีเฟกเขาเรียกว่ารีเฟก
ไปขโมยข้างหลังบ้านเหรอหรืออะไรต้องขโมยที่ไหน
เราต้องไปทำลายกล่องกล่องไอ้นี่มันก่อนเขาบอก
ตรงไหนวะ
ข้างหลังบ้านหลังบ้าน
อยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านพังกระจกไปก็ได้นะ
ทำลายไงอะ
เอ้ย ผมเอาไปได้
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
อ่ะเองทำอะไรยัง
เป็นการปล้นที่ไม่มีความแยบยลเลยอะคือแบบ โต้งๆเลย
กาดยิงหมดอ่ะ
ลืมบอกถ้าจะเก็บกระสุนไปเก็บ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสว่านสว่านมาเยอะสว่านมาเยอะ
ศพตำรวจมันจะมีกระสุนอยู่นะ
กำลังเนี้ยอยู่กำลังเนี้ยอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รักหัวรักหัวคมรักหัวคมมาโยนซินมู
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ Free Fire
โอ้ยเราเป็นฆาตกรกี่ศพวะเนี่ย โอ้กระสุนไม่มี reload แล้วต้องหาเก็บกระสุน
เฮ้ยจะจะได้แล้ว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  โอ้โห
หาเก็บกระสุนได้จากไหนอะ
เยอะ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 
จากจากพื้นจากพื้นจากศพตำรวจ
ยิวยิวไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ยใครอะใครอะ
ใครใครพังประตูอุ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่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 อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมากันเต็มเลย
โอ้ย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 
เป็นการปล้นที่ตำรวจจะต้องมาทั้งกองทัพนะต้องมีทหารมาด้วยนะ จริงๆถ้ามีรถถังก็จะยิ่งดีมาก
โอ้โห อย่างอย่างอย่างเงี้ยตายทั้งประเทศแล้วมั้งเนี่ยถ้ามันแห่มาอย่างเงี้ยเรื่อย
คือเราเก่งเกินไงเก่งกว่าจอห์นวิกอีก
ๆตำรวจทำประเทศตายอ่ะ เฮ้ยไปเอ้ยเฮ้ยมีมีสร้างมีช่างมีช่างมาช่วยผมนะครับมาช่วยผมนะครับตรงกองตรงกองตรงกอง
บ้านหลังที่สอง
ช่วยด้วยขโมยรถหนีออกไปเลยได้ไหมอ่า
โอ้ตายล้ม
ตายเหรอ
ตายล้ม ชุบได้ไปชุบได้ชุบได้
ช่วยด้วย โดนตำรวจโดนตำรวจโอ้ย
ทำไมยังไม่ตายอ่ะ
ทำไมตำรวจยืนอย่างนี้เลยอะ
เรามาแล้วเรามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มียิงอยู่ยิงอยู่ เอ้ยช่วยช่วยไงวะ
ฮะ
<laughs> ช่วยเพื่อนไม่เป็นแล้วล่าสุด
อ๋อ
โอ้ยโอเค
ขอนะครับ
โอเค
ตื่นมาแล้ว
กลับเข้าแล้วนะ
เอาปืนเรา
ไปไปเก็บตรงศพไปเก็บตรงศพ
เจ็บโอ้ยเกาะจะแตก
มันนะเนี่ยครับเอ้ยเอ้ยมัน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 
โอ้ยตำรวจอะไรเนี่ยเกาะหนาเป็นตำรวจเป็นอะไรอะ
เกาะจะแตก
เนี่ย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 ไอตัวก่อนหนา
ตายตายตาย
ไม่รู้ไม่รู้ต้องแก้ไง
ก่อนนะไปไปห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
ถือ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 ถุงถือถุงคนนึงเก็บกระสุนแล้ว เอ้ยตำรวจครับคุณตำรวจคุณตำรวจพี่ใจเย็น ถือถือ
ประตูล็อกโอ้โห
แล้ว
ต้องไปทำอะไรอะ
ประตูไปห้องใต้ดินเลย
ท่านประธาน
ไปห้องใต้ดินไปห้องใต้ดิน
ประตูล็อกทำไงอะ
อ่ะ
ตายละ
กระสุนหมดมีกระสุนนี่เก็บปะ
ไม่ไม่เราต้องพังพังไอ้กล่องเนี่ยพังไอ้กล่องเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีกล้อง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 โอเคยิงกล้องแล้ว
โอ้ย
โอ้เต็มเลยเต็มเต็มเต็ม
โอ้ยมากันมาเยอะแยะ
เก็บกระสุนในกล่อง
พวกเราโหดพวกเราโหด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มากันเต็มเลย
เราต้องใช้กระสุนอย่างประหยัดด้วยไม่มีคนวางกับดัก
ยิงหัวยิงได้หัวยิงได้หัวประหยัดกระสุน
มีคนมีคนหนีไปอ่ะใครหนีอ่ะโอ้โหหนีไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โชว์
เฮ้ยใครเนี่ย ใครเนี่ย
มันมาอีกแล้วมันวางกับดักมันวางกับดัก
ไปเอาตะขอตรงตรงไอ้รถมันหน่อยน่ะสีขาวๆอ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมานะแม่โทรมา ไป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 
แม่ดูว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวเอาตะขอสีขาวเองแล้วกันนะ
มันกำลังแลมลากแลมโบมาอยู่
แลมโบแลมโบแลมโบถ้ายิงแลมโบแลมโบจะพังปะ
พังดิ
ห้ามให้แลมโบพังนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเต็มเลย
เฮ้ยตำรวจมันจะยิงแลมโบตำรวจตำรวจมันจะยิงแลมโบ
ปัดลม
เอ้ากูตายเอ้า เออเมื่อกี้แม่งโทรมาแต่วะแล้วทำไมกูตายอะ
กลับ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 มาจากแม่โทรแล้ว
เออเออเออ เมาเหลา
โอ้ยมันก็ยิงจังเลย
เออระวังระวังระวัง ยิงก่อน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอเคพังพังกับดัก ฮะ
โอเค
อ๋อ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นไป โอ้ย
กว่าจะได้
จะได้กี่ดาวก็สัก
เราว่าน่าจะสักประมาณสามสี่ดาวอะ
ถึงเหรอ
ห้าน่าจะไม่ถึงไอ้เหี้ยโอ้โอ้เราว่า
เอา ขึ้นขึ้น
เอ้
หนึ่งหนึ่ง
ย
เฮ้ยแสนหนึ่งแสนหนึ่งเราเรารวยแล้วเรารวยแล้ว
แสนโอเค
ได้อีกไหมหรือว่าแค่นี้
ขึ้น ลงมา
ไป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 
ลงมาลงมาไปไป
มา
กี่ดาวครับเนี่ย
มันมีดาวให้ดูหรือเปล่าก่อนยังไม่รู้เลย
ไม่มีไม่มี
อ้าวไม่มีเหรอโอ้โหสารนั่งเล่นเก็บดาว โอ้โหได้แสนหนึ่งก็ยังดีอยู่แสนหนึ่งได้มาแสนแสนดอลลาร์เนี่ย รวย
เยอะกว่าทำอาหารแล้วกันได้หนึ่งร้อยอ่ะ
<laughs> ทำอาหารได้ร้อยบาทเล่นกันตั้งนานได้แค่ร้อยเดียวโอ้โห